สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับวันนี้วันอาทิตย์ฮะก็มี ข่าวที่ว่ากำลัง เป็นที่น่าสนใจของ ประชาชนนะฮะทั้งฝ่ายที่สนับสนุน แล้วก็ฝ่ายที่ต่อต้านนะครับ เรื่องการพักโทษของ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ครับผมก็ชอบท่านนะผมก็ ชอบท่านนะครับ การพักโทษเนี่ยมันเป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์นะตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ นะครับมันมีพรบราชทัณฑ์ออกมา การพักโทษตั้งแต่ปีหกสิบนะ ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมาทำนะฮะ มันมีมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะฮะสมัยรัฐบาลไหนอ่ะใช่ไหม รัฐบาลนู่นน่ะ ที่ยึดอำนาจเข้ามารัฐประหารมานะนะฮะไม่ใช่รัฐบาลนี้นะครับ ตั้งแต่ปีหกสิบที่เขายึดอำนาจมานะก็มีพรบราชทัณฑ์ออกมา จะเล่าให้เพื่อนฟังพี่ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆ <coughs> กรมราชทัณฑ์น่ะมีกำหนดการพักโทษก็คือหมายว่าการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาด ออกมาอยู่นอกเรือนจำนะครับ ก่อนครบกำหนดโทษนะครับ ออกมาจากเรือนจำหรือที่กักขังเหมือนคุณทักษิณก็ออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมชั้นสิบสี่ที่ว่า กักบริเวณไว้เพื่อการรักษาเพราะว่า คุณทักษิณท่านก็ป่วยนะคนแก่เนาะเจ็ดสิบกว่าป่วยนู่นป่วยนี่แต่เขาไม่ได้เปิดเผยไงว่าป่วยเป็นอะไรบ้างนะฮะ ไป ลี้ภัยการเมืองตั้งเกือบยี่สิบปีนะฮะเนี่ยเกือบยี่สิบปีนะ ท่านก็โดนกระทำมานะตรงๆอ่ะท่านก็โดนกระทำมานะอืม แล้วก็เรียกร้องให้ท่านออกมาเข้ามา แน่จริงมึงก็กลับมาดิมารับโทษนะท่านก็กลับมาไง กลับมารับโทษแล้วก็ มีข้อกล่าวหาอีกอะทำไมไม่อยู่ในเรือนจำเลยทำไมไม่ใส่ชุดนักโทษทำไมไม่ตัดผมโอ้สารพัดจะพูดนะผมก็ขี้เกียจเหลาเอาไงว่าอ่ะสรุปตอนนี้ ได้รับการพักโทษแล้ว ไม่ใช่คนเดียวฮะปีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยพักโทษถึงเก้าร้อยสามสิบท่านนะครับ ที่คุณสมบัติครบนะ เก้าร้อยสามสิบท่านนะรวมทั้ง คุณทักษิณด้วยนะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ การ ได้รับการปล่อยตัวพักโทษตอนนี้เนี่ยมันก็มีคุณสมบัติ ตามที่เขากำหนดในพรบราชทัณฑ์นะ คือเป็นนักโทษเด็ดขาด นะครับเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ที่เหลือโทษหนึ่งในสามนะครับนักโทษชั้นเยี่ยมเหลือโทษหนึ่งในสามแล้วก็ ถ้าเป็นนักโทษชั้นดีมาก ดีมากก็เหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสี่นะครับ แล้วก็นักโทษชั้นดี เหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในห้านะครับ ระหว่าง ที่กำหนดปล่อยตัวเขาเรียกพักโทษเนี่ยนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คุมประพฤติหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะฮะไปเยี่ยมที่บ้านที่บ้านนะครับ ของผู้ได้รับการปล่อยตัวพักโทษเนี่ยนะเพื่อให้คำแนะนำให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ เมื่อมีปัญหานะ แล้วก็การพักโทษเนี่ยนะ มันมีเงื่อนไขเพื่อน เงื่อนไขมีแปดข้อนะเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ข้อที่หนึ่ง ให้พักอยู่ ที่อยู่ตามที่แจ้งไว้กับเรือนจำนะฮะอย่างคุณทักษิณรู้สึกว่าแจ้งไว้ที่ บ้านจันทร์สองล่าใช่ไหมก็ต้องพักอยู่ตรงนั้นห้ามไปไหนเด็ดขาดนะครับ ข้อที่สอง ห้ามออกจาก สถานที่อยู่อาศัยที่แจ้งไว้ ก่อนหน้านั้นนะฮะ คือออกนอกบ้านไม่ได้นะเพื่อนอยู่อยู่นั่นก็อยู่ตลอดนะฮะ ข้อที่สามห้ามประพฤติตัวเสื่อมเสีย เช่นการดื่มสุราเล่นการพนันเล่นยาเสพติดนู่นนี่นั่น จะมา ฉลองเอ้ยยกแก้วไวน์ชนเว้ยฉลองพักโทษไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ดื่มสุราเล่นการพนันยาเสพติดไม่ได้เลยนะครับ ข้อที่สี่ก็ให้ประกอบอาชีพโดยสุจริตชนก็หมายว่าเขาเคยทำอะไรอ่ะเคยทำธุรกิจนู่นนี่ก็ทำได้ทำได้ประกอบอาชีพสุจริตนะครับ ข้อที่ห้า ให้ประพฤติตัวตามลัทธิศาสนาที่นับถืออยู่ใครเป็นคริสต์ก็ไหว้พระเจ้าไปใครเป็นพุทธก็สวดมนต์ไหว้พระไปนะ ข้อที่หก ห้ามมีอาวุธพกพาอาวุธเด็ดขาดนะครับ ข้อที่เจ็ด ห้ามติดต่อกับนักโทษคนอื่นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดต่อใครไว้เถอะนักโทษที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรห้ามติดต่อกันนะครับ ข้อที่แปดก็ให้รายงานตัวทุกเดือนกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือตำรวจอะไรเขาก็มีกฎให้ ว่ารายงานตัวยังไงนะ ภายในเวลาพักโทษอยู่นะ ตอนนี้ก็ มันก็มีทั้งกลุ่มที่ คนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคนที่เห็นด้วยก็บอกว่าเออมันก็ตามกฎเกณฑ์นั่นแหละพรบราชทัณฑ์ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาพักโทษมันมีตั้งแต่ปีหกสิบแล้วเขาไม่ได้พักคนเดียวบางปีมีถึงเป็นพันคนนะ แต่ปีนี้มีแค่เก้าร้อยสามสิบท่านนะนะก็เก็บมาเล่านะก็ตามกฎเกณฑ์นะนะ ไอ้คนไม่ชอบก็อย่างที่บอกอ่ะ มันก็ด่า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  มีขบวนการเดินขบวน มาคัดค้าน ว่าเป็นไอ้พวกสองมาตรฐาน คุณทักษิณเขาก็โดนรังแกโดนสองมาตรฐานเหมือนกันสมัยก่อนนะใช่ไหมเออ มันก็ประมาณละมันก็เป็นมันก็วนลูปในประเทศไทยก็รู้อยู่ประเทศกูเมียแม่งเป็นหาอะไรกันไม่รู้ เล่าให้ฟังฮะก็อ่ะสรุปว่า พักโทษอยู่บ้านห้ามไปไหนนะครับ ประมาณนั้น ระหว่างคุมประพฤติที่อยู่บ้านนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมนะฮะก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ ก็ตอนนี้อย่างที่บอกอะ ที่เราไปคลิปก่อนๆเนี่ย ผมก็รอลุ้นอยู่เรื่องพรบ นิรโทษกรรมฉบับประชาชนนะที่มี ประชาชนไอลอแล้วก็กลุ่มองค์กร ถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสาม องค์กรใช่ไหมมีอยู่ยี่สิบสามองค์กรเนี่ย ที่ยื่นเรื่องไปนะยี่สิบสามองค์กร ยื่นเรื่องไป จะเสนอเป็นพรบ นิรโทษกรรมฉบับประชาชนนะคือ ทุกหมู่เหล่าอ่ะอืม ต้องได้รับการนิรโทษกรรมนะ แต่ยกเว้นเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำร้ายประชาชนนะครับ เบื้องต้นเขาลงชื่อมาประมาณเกือบสามหมื่นคนแล้วนะถึงแล้วแหละสามหมื่นคนแล้วล่ะ ก็จะส่งให้รัฐสภานะฮะ แล้วก็มีพรรคการเมืองที่ว่าเห็นด้วยก็มีหนึ่งละพรรคก้าวไกลเห็นด้วยแน่นอน แล้วก็พรรคเป็นธรรมนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วยแต่ว่า ให้ยกเว้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองห้ามนิรโทษกรรมแต่ผมว่า ยังไงคุณก็รับไปก่อนไอ้ไอ้ยกเว้นไม่ยกเว้นนี่พอเข้าไปรัฐสภาเสียงข้างมากมันชนะอยู่แล้วเออ เข้าไปรัฐสภาก็ดีดีกว่ามาข้างถนนใช่ไหมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อืมจะยกเลิกหรือ แก้ไขหรืออะไรก็ว่ากันไปมันต้องเข้ารัฐสภานะฮะ เพราะว่าตั้งแต่เขายึดอำนาจมาตั้งแต่ปีสี่สิบเก้าเนี่ย โอ้โหคดีเพียบเพื่อน คดีมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คดีอ่ะ ที่ประชาชนโดนเนี่ยนะ อืม โดนคสช.แจ้งคดีการเมืองทั้งนั้นแหละ เฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยสองร้อย หกสิบสามคนนะ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่โดนแจ้งความนะ จำคุกสูงสุดก็ห้าสิบปีอ่ะโอ้ ร้ายแรงกว่าฆ่าคนตายอีกหนึ่งสอง <laughs> แล้วก็เขาก็อยากแก้ไขไงแต่มันแก้ไม่ได้ไงมันก็ด่ากันไปด่ากันมาอยู่เนี่ย กฎหมายมันแก้ได้หมดนะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้ฮะมันก็เป็นกฎหมายกฎหมายหนึ่งฮะไม่ได้ยกเลิกก็แก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ว่าไปตามระบบรัฐสภาแล้วกันนะจะรอดูนะครับ โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับคิดดีทำดีครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปสวัสดีครับ ประเทศกูมีครับ อยู่มันให้ได้